ทำอะไรอ้วน ฮะ มานั่งหลับอะไรตรงนี้น่ะ หืมไปลงมาหาแม่จ๋าเลยมา เร็วมา กินไหมเนี่ยอะ เอาไหม หืมเอาไหมเอ่ยอ่ะจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งอ่ะจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตเร็วลงมาเลยอ้วนเลยมา เร็ว กินไหม กินไหมจ๊ะเอาไหม กินนะกินเป็นไหม กินเฉย เอ้ยกินเฉยเลย เอ้ยอ่ะหนูกินกล้วยฉาบได้เหรอลูกอืม แม่จ๋าไม่รู้ว่าหนูกินกล้วยฉาบด้วยอ่ะอ่ะแม่จ๋าให้นะคะคนเก่งเอ้ยอร่อยไหมคะอร่อยไหมลูกอร่อยไหม อืม อร่อยเหรออร่อยกินใหญ่เลย ว้าวร่ำรวยกินกล้วยฉาบเหรอลูก อร่อยอร่อยโอ้ยอ้วน ไอไหมไอไหมอืม ไอไหม จะอยู่บนนี้เหรอ ฮะ ลงมานี่มามากินนี่มาเร็วมามาเร็วมามานี่มาเร็วมา มาอ้วนลงมาเร็ว กินกล้วยฉาบเฉยเลยอร่อยไหมอร่อยไหม อืมอร่อยเหรอลูก อืมหลับตากินอีกต่างหากอืม ง่วงนอน หลับตากินอ่ะ อันนี้ดูตาหน่อยสิดูตาหน่อยว้าวว้าว อืม อาจารย์จ้า อาสวัสดีจ้าอร่อยจ้า อร่อยเลย ร่ำรวย ไอ้ลิงรวย ลิงเอาไหมเนี่ยอันนี้ลิงเอาไหมนี่อันนี้เอาลิงอ่ะ เอาลิงอ่ะเอาลิงอ่ะ กินเป็นไหมเนี่ยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไอ้ให้ทั้งชิ้นเลย อ่ะ อะสำรวจอะไรอะสำรวจอะไรจ๊ะ อะสำรวจอะไร อิ่มแล้วเหรอ อะลิงอิ่มแล้วเหรอลิง ลิงรวยอิ่มแล้วเหรอกล้วยฉาบน่ะ อืม วะ ลิงรวย ลิงรวยทำอะไร ลิงรวยกินกล้วยฉาบ ปะลิง ปะ ลุก ปะ ปะ ปะไปเล่น ไปเล่นที่สนามปะ แม่พาไปเล่นสนามปะแม่จ๋าพาไปเล่นสนามปะลูกปะ